ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ เรามาคุยกับท่านเป็นประจำนะฮะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ถ้าเผื่อท่านที่ติดตามรับฟัง จะได้โปรดกรุณากดไลค์กดแชร์ หลายคนมอบหัวใจหรือจะมอบสิ่งใดก็แล้วแต่ นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้กับทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บุญกิยาพันธ์ด้วยนะครับ รายการวันนี้ ก็ยังคงเป็น รายการพิเศษ นะเพื่อรำลึกนึกถึง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่ง เป็นการทรงเสด็จ พระองค์สู่สวรรคาลัยพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ รายการเมื่อตอนที่ผ่านมานั้น ผมได้พูดถึงโครงการป่ารักน้ำ และก็ได้พูดถึง การที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิด กับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอยู่บ้างเล็กน้อย ว่าความทรงจำที่จำได้นั้นคืออะไร นะฮะ ทีนี้ วันนี้ก็จะคุย ถึงเรื่องที่ พระปรีชาสามารถของพระองค์ ในเรื่องเกี่ยวกับ งานด้านศิลปาชีพ อันสืบเนื่องจากที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ย พระองค์ท่านได้เสด็จเยี่ยมเยือนราษฎรทั่วประเทศ ได้พบกับชาวไร่ชาวนา ที่มาเข้าเฝ้า รับเสด็จ แล้วก็ได้ทรงทราบว่า อันเนื่องจากสภาพลมฟ้าอากาศที่แปรปรวน ผลผลิตไม่คงที่น้ำท่วมฝนแล้ง แล้วก็อีกหลากหลายประการ ก็ทำให้ชาวบ้าน ลำบาก หลายคนต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านช่อง ไปใช้แรงงานในเมืองใหญ่ และพระองค์ได้ทรงพบว่า นะทรงสังเกตเห็นว่า ผลงาน ด้านหัตถกรรมพื้นบ้าน นะ ผลงานด้านหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่ราษฎรในชนบท ได้ทำขึ้นไว้ใช้ตามบ้าน โดยเป็นงานฝีมือพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น ผนวกกับความเป็นผู้มีศิลปะ ภูมิปัญญา ที่สืบทอดกันมานะและเกรงว่าจะสูญหาย ก็ทรงมีพระราชดำริอนุรักษ์ฟื้นฟูงานฝีมือพื้นบ้าน โดยโปรดเกล้าให้เปิดสอน งานศิลปหัตถกรรมรูปแบบต่างๆในหลายพื้นที่และก็โปรดเกล้าให้ก่อตั้ง มูลนิธิขึ้น นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยพระราชทานชื่อว่า มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ เดี๋ยวนี้ เวลาเรานึกถึงศูนย์ศิลปาชีพ เราก็จะนึกถึงที่บางปะอินที่อยุธยา ถ้าจะพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย ก็คือพระองค์ท่าน ทรงค้นพบ เพชรเม็ดงาม ที่อยู่ในชนบท เพชรถ้าไม่ได้รับการเจียระไน มันก็ไม่เป็นเพชร พระองค์ท่านก็ทรงรวบรวมผู้มีฝีไม้ลายมือทางด้านศิลปะหัตถกรรมและภูมิปัญญาต่างๆ แล้วก็มาเป็นงานศูนย์ศิลปาชีพ นะจะเป็นการทอผ้าตัดเย็บหรือจะเป็นเครื่องหัตถกรรมอะไรต่างๆมากมาย แต่การที่พระองค์ส่งเสริม ทางด้าน การผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จำเป็น ต้องมีเรื่องการตลาด เพราะถ้าผลิตออกมาออกมาออกมาแต่ว่าไม่มีตลาด ที่จะไปขายต่อไปชาวบ้านที่ผลิต ก็จะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะผลิตต่อไป และเรื่องนี้ พระองค์ท่านก็ได้ทรง สร้างแบบอย่าง ให้กับพวกเราเนี่ย ได้เห็น ถ้าจะพูดแบบบ้านๆนะ ก็คือบอกว่า ทรงเป็นพระองค์ทรงเป็นพรีเซนเตอร์ ผ้าไทย ชุดไทย แล้วก็อะไรอะไรอีกหลายอย่างแต่ถ้าจะพูดในภาษาสละสลวยก็อาจจะเป็นว่าเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ไปยังนานาอารยประเทศ ทั้งประเทศในยุโรป ในสหรัฐอเมริกาและในหลากหลายประเทศ พระองค์ท่านได้ทรง นะเครื่องทรงหรือว่าแต่งชุด ด้วยผ้าไทย ไหมไทย นะรวมไปจนกระทั่งถึง เครื่องทองที่เป็นของไทยๆเพื่อให้ปรากฏสายตาต่อประชาชนชาวโลก เนื่องจาก ทุกคนในประเทศไทยและทั่วโลกก็ยอมรับ ว่าพระองค์ท่าน ทรง พระสิริโฉม สวยงาม ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือว่าพระองค์ท่านสวยอะนะใครๆก็บอกว่าพระพันปีหลวงท่านสวยมาก นะครับ ทีนี้ ถ้าพระองค์ท่านสวยอยู่แล้ว พระสิริโฉมอยู่แล้ว ได้เครื่องประดับ ที่เป็นผ้าไทย ความสวยก็ช่วยส่งเสริม สิ่งที่ นำมานุ่งห่ม ให้ดูสวยขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันสิ่งที่นุ่งห่ม ที่สวยอยู่แล้ว มาประกอบกับ พระองค์ท่านซึ่งมีพระสิริโฉมงดงาม ก็ยิ่งดูสวย เป็นที่ประทับใจจนเป็นที่บันทึก ของฝรั่งมังค่าทั้งหลาย นะครับที่จะ เรียกว่า ชื่นชม ในความงามและก็ พระสิริโฉมของพระองค์ท่าน แต่พระองค์ท่านไม่ได้งดงาม เฉพาะ ร่างกายนะครับ ถ้าเราติดตามชมพระราชจริยวัตรของพระองค์ท่าน ก็จะได้เห็นว่าทุกครั้งที่แย้มพระสวน คำพูดที่นุ่มนวล รวมไปจนกระทั่งถึง ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือว่าบุคลิกภาพของพระองค์ท่าน เป็นที่ประทับอกประทับใจ ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ท่านฟัง อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือว่า จากพระราชกรณียกิจของพระองค์ ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทำงานอยู่ในไร่ในนาทำให้พี่น้องที่อยู่ในชนบท มีวิถีชีวิต ที่ดีขึ้นเนี่ย ผมจำได้ว่าคราวหนึ่ง เมื่อครั้งที่ เอฟ เอ โอ องค์การอาหารและยาของสหประชาชาติ ได้พระราชทาน รางวัลมอบเหรียญ เซเลส ผมมักจะออกเสียงว่าซีลิสเนี่ยนะ ในตอนที่พระองค์ รับเหรียญรางวัลนี้ ผมได้เข้าเฝ้าโดยการติดตาม ทางโทรทัศน์ เรียกว่าเข้าเฝ้าทางโทรทัศน์ ตอนหนึ่งพระองค์มีกระแสพระราชดำรัส บอกว่า ในหลวง เคยกล่าวกับพระองค์ว่า เราจะปกครองประเทศ เราจะทำให้ประชาชนของเรา อยู่ดีมีความสุข แม้ว่า จะไม่ร่ำรวยเงินทองมากก็ตาม แต่จะทำให้ประชาชน ของเรา มีความเป็นอยู่ที่มีความสุขตามอัตภาพของความเป็นมนุษย์ โอ้โห อันนี้ก็ต้องสารภาพกับท่านว่า ในตอนที่ดูแล้วก็ได้ฟังพระสุรเสียงในตอนนั้น ผมน้ำตาไหลเลยครับ ร้องไห้เลย ร้องไห้อยู่คนเดียว ประทับใจ ในสิ่งที่พระองค์ได้กล่าวถึง และในเวลาต่อมาพวกเราก็ได้เห็น โครงการ อย่างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ ในแง่ของการเกษตร เราก็มีเกษตรทฤษฎีใหม่ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม นะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเสียสละพระวรกาย ในการที่ยอมมาเป็นพรีเซนเตอร์ นะเป็นคนที่ขยาย การตลาด ให้กับสินค้าไทยในอดีต ซึ่งในเวลาต่อมา หลายสินค้าก็มาเป็นสินค้าโอท็อป ตราบเท่าทุกวันนี้ แต่ว่างานศิลปาชีพนั้นเป็นงานศิลปะขั้นสูง ซึ่งท่านสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้สำหรับหลายคน แต่ทิดบ้วนบางวมาก็จะเล่าให้ท่านฟัง นะฮะแต่พอสังเขปดังนี้ และที่สำคัญที่สุดครับ พระองค์ท่านได้ทรงส่งเสริม ด้านการศึกษา พระเมตตาด้านการศึกษานั้น พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัย ด้านการศึกษาอย่างหลากหลาย และก็ทรงอ่านหนังสือหลายประเภท และเมื่อได้พบสิ่งที่เป็นประโยชน์พระองค์ท่านก็ทรงบันทึกไว้ โดยเมื่อครั้งเจริญพระชนมพรรษา สามสิบหก พรรษา ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องความทรงจำในการเสด็จต่างประเทศทางราชการ และก็ได้พระราชทานให้แก่ผู้เข้าเฝ้าในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะฮะ แล้วก็ได้มีพระราชดำรัสแก่นักเขียนไว้ว่า นักเขียนควรค้ำจุนความจริงนะฮะ ควรค้ำจุนความจริง นอกจากพระองค์ท่านจะสนับสนุนการศึกษาทั้งในระบบแล้ว ก็ยังค้ำจุนในในนอกระบบด้วยนะครับ อย่างปี สองพันสิบแปด ทรงจัดสร้างศาลารวมใจในท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้ด้วยการอ่านหนังสือทราบข่าว และก็เหตุการณ์ความเคลื่อนไหว ซึ่งต้องเข้าใจว่าในยุคนั้น ยังเป็นยุคที่โทรศัพท์มือถือยังไม่มี โทรศัพท์บ้านก็ยังหายาก ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทิดบ้วนบางประมาก็ใกล้ๆจะจบปริญญาโทนะฮะ เพราะว่าผมจบปริญญาโทปีการศึกษา หนึ่งแปดหนึ่งเก้า รับปริญญาจริงก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ พี่น้องครับ นี่คือด้านการศึกษา และที่สำคัญที่สุด ด้านสาธารณสุขนะครับ พระองค์ท่านทรงเป็นนายกสภาของส, สภากาชาดไทยนะครับ เพราะฉะนั้นด้านสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์โดยกว้างขวางนะครับ ทรงรับคนไข้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงมีเมตตาดูแลคนไข้โดยให้ข้าราชพานข้าราชบริพารเยี่ยมคนไข้ถวายแรงงานอย่างสม่ำเสมอนะ ทรงมีพระราชสาวนีว่าให้ปฏิบัติต่อคนไข้เสมือนเป็นญาตินะนี่คือส่วนหนึ่งของพระเมตตา ซึ่งในเวลาต่อมาก็ ก็พระองค์ท่านก็ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจหลากหลายอย่างนะฮะในด้านการศึกษาให้กับประเทศไทยนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกมา ซึ่งผมเชื่อว่าในระยะนี้นอกจากพวกเรา จะได้แสดงออกทาง ทางกายภาพ หลายคนแต่งแต่งชุดดำหรือจะแต่งชุดอะไรก็แล้วแต่ให้เหมาะสม งดเว้นความบันเทิงที่ไม่จำเป็น ที่จำเป็นก็ดำเนินการต่อไป ตามความเหมาะสม อันนั้นคือการแสดงออกภายนอก แต่สิ่งที่ทิดบ้วนบางมาอยากจะ นำมายกตัวอย่าง ก็คืออยากให้พวกเราแสดงออก จากภายในด้วย เราจะสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยการช่วยกันปลูกป่า เราจะสืบสานพระราชปณิธานด้วยการสืบสาน งานศิลปะหัตถกรรม และฝีมือในท้องถิ่นให้คงอยู่คู่ประเทศไทย เราจะให้การศึกษากับบุตรหลานของเราอย่างดีที่สุด เราจะช่วยงานด้านสาธารณสุข หลายคนเป็นอสม นะ หลายคนทำงานเป็นโครงการจิตอาสาไปช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้ อย่างประเทศเพื่อนบ้านเรา ก็ไม่ต้องไประบุประเทศ เราจะได้เห็นจากสารคดี ว่าเมื่อครั้งที่เขารบราฆ่าฟัน คนในชาติ ฆ่าแกล้งกันเอง อย่างน่าเวทนาเนี่ย และต้องหนี จากภัยสงคราม เข้ามาในประเทศไทย พระองค์ท่านโดยสภากาชาด และทรงเสด็จพระราชดำเนิน แผ่พระเมตตา นอกจากประชาชนคนไทย นะครับ ก็ยัง เอื้อเฟื้อถึง ประชาชนในนานาอารยประเทศอีกหลายประเทศด้วยเช่นเดียวกัน ประกอบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ประธานาธิบดีทรัมป์ ของสหรัฐอเมริกาก็มาเป็นตัวการตัวกลางในการที่บันทึกความเข้าใจ นะฮะเพื่อให้เกิดความสงบในระหว่างประเทศ ก็ได้ให้เกียรติกล่าวถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านด้วย อันนี้ก็นับว่าเป็นเกียรติของประเทศเช่นเดียวกัน วันนี้ พระองค์จากพวกเราไป นะฮะ แต่เพียงพระวรกาย ซึ่งเป็นไปตามหลักธรรมชาติ ที่มนุษย์ทุกคน ไม่มีใครหนีพ้น ทุกคนก็ต้องเดินตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ นะฮะแต่ สิ่งที่ ทรงสร้างแบบอย่างเอาไว้ให้กับประชาชนคนไทยนั้น คืออะไร อย่าเพียงรับรู้ อย่าเพียงรับทราบ แต่ขอให้ดำเนิน และร่วมโครงการ ทำโครงการต่างๆต่อไป ภายใต้กำลังความรู้ความสามารถของ แต่ละบุคคล นี่ถ้าเราพูดถึงงานโดยรวม แต่ถ้าเราจะพูดถึง ความเป็นครอบครัว ของพระองค์ท่าน คราวหนึ่งเนี่ยนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์ เขาให้รางวัลนักวิทยาศาสตร์ของโลก และเขาก็กล่าวบอกว่า เขาให้รางวัลนักวิทยาศาสตร์คนนั้นแล้ว เขาก็มีรางวัล ให้กับ ภรรยา หรือเมียของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นด้วย และเขาก็กล่าวเชิดชู บอกว่าการที่คนเนี้ย เขามาทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์ได้ขนาดเนี้ย เขาต้องมีช้างเท้าหลัง ก็คือมีแม่บ้าน มีภรรยา ที่ให้การสนับสนุนดูแลสามี อย่างดี นะทั้งทางกายและทาง กำลังใจ เขาให้รางวัลภรรยา ด้วย อันนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบ ก็เหมือนกับที่ พระพันปีหลวง พระองค์ท่าน ทรง เป็นพลัง ที่ช่วยสนับสนุน กิจการ งานของบ้านเมือง นะฮะในโครงการต่างๆของ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว นะฮะรัชกาล ที่เก้า ก็คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทุกครั้งที่พระองค์ท่านทรงเสด็จเยี่ยมเยือน เราจะได้เห็นว่า พระพันปีหลวงนั้น ได้เสด็จเคียงข้าง ไม่ว่าจะอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรหรือในพระราชกรณียกิจต่างๆ พระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยเสมอ และนอกเหนือจากพระองค์ท่านแล้ว ก็ยังมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินในสมัยนั้น ก็ได้ร่วมเสด็จพระราชดำเนินเพื่อได้ทรงรับรู้ ไปพร้อมๆกับพระองค์ ซึ่งอันนี้ ก็นำมาซึ่งโครงการ ที่มีคุณค่าอย่างอเนกอนันต์ นะฮะใน พระราชวงศ์ของพระองค์ในโครงการต่างๆอีกเป็นจำนวนมาก เพราะมีพระองค์ท่าน นะฮะและ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแบบอย่างในการทำโครงการต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะสืบค้น จากเอกสาร นะจากบันทึกต่างๆรวมไปจนกระทั่งถึง หลายแห่ง มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ท่านก็ลองไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม รายการสองตอน คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลา ยี่สิบแปด ตุลา ก็ขออนุญาตถือเป็นรายการพิเศษ ที่ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์จะได้น้อมรำลึกนึกถึงและถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านนะครับ ท่านผู้ฟังถ้าชอบรายการนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ นะฮะและใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วย ผมก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันศุกร์ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไปนะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วนนะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุยที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัวนอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมาใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะแต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุดอย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับเราไม่มีที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืชเฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบพืชผักไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวยเฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิดปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิดปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร